เครือโรงพยาบาลพญาไทเปาโล ภายใต้สังกัด บี ดี เอ็ม เอส เดินหน้าขยายเครือข่ายโรงพยาบาลในพื้นที่ อี อี ซี จัดงานเปิดตัวโรงพยาบาลพญาไทบ่อวินอย่างเป็นทางการ โรงพยาบาลลำดับที่ สิบสอง ของเครือโรงพยาบาลพญาไทเปาโล และลำดับที่ ห้าสิบเก้า ในกลุ่ม บี ดี เอ็ม เอส ออกแบบให้เป็นศูนย์กลางบริการสุขภาพขนาดใหญ่ สองร้อยห้าสิบเก้า เตียง และเปิดให้บริการในเฟสแรกจำนวน ห้าสิบเก้า เตียง
สำหรับโรงพยาบาลพญาไทบ่อวินเปิดให้บริการในพื้นที่บ่อวินนะครับเพื่อ เข้าถึงผู้ใช้บริการในเขตตำบลบ่อวินไม่ว่าจะเป็นชุมชนหรือประชาชนทั่วไปรวมถึงนิคมอุตสาหกรรมที่อยู่ในพื้นที่นะครับเรามีเทคโนโลยีทางด้านการแพทย์และบุคลากรทางการแพทย์เนี่ยครบครันในการรักษาโรคไม่ว่าจะเป็นอายุรกรรมโรคทางกุมารเวชกรรมนะฮะรวมถึงในภาวะฉุกเฉินทั้งหลายนะครับในห้องฉุกเฉินและอุบัติเหตุนะครับวันนี้โรงพยาบาลพญาไทบ่อวินเปิดให้บริการแล้วนะครับเพื่อรองรับการขยายตัวของพื้นที่ อี อี ซี นะครับเรามีความพร้อมในการให้บริการทุกด้านนะครับสำหรับเราเป็นส่วนหนึ่งของ พญาไทศรีราชาเน็ตเวิร์กในการส่งต่อถ้าเกิดว่ามีเคสที่มีความรุนแรงหรือเกินศักยภาพของบ่อวินครับ
ส่วนพญาไทศรีราชาเราก็จะทำหน้าที่เป็น Center of Excellence จะมีการพัฒนาศักยภาพให้สูงขึ้นสูงขึ้นเพื่อรองรับคนไข้ที่รักษาได้ยากซับซ้อน เพื่อที่พี่น้องผู้ใช้บริการจะได้ไม่จำเป็นต้องเดินทางไปรักษาที่กรุงเทพนะครับ ซึ่งการพัฒนาในส่วนนี้เรายินดีที่จะดูแลผู้ป่วยในทุกสิทธิการรักษานะครับ ทั้งผู้ป่วยผู้ประกันตน สิทธิข้าราชการ สิทธิผู้ป่วยทั่วไป แล้วก็ในกรณีฉุกเฉินเราก็ยินดีที่จะดูแล ในกลุ่มที่เป็นสิทธิ ยูเซป นะครับ เพื่อให้ทั้งเครือข่ายเนี่ยสามารถจะรองรับ ความเจริญเติบโตของชุมชน ซึ่งน่าจะมีการเติบโตที่รวดเร็ว เนื่องจากว่าเราเป็นจังหวัดที่อยู่ในโซน อี อี ซี